ไลค์แชร์สนั่น กรรชัยโพสต์แบบนี้หลังทนายเดชาแถลงปมมือถือ ได้บทสรุปชัดเจนแล้ว หลังจากที่ช่วงหลายวันที่ผ่านมาโลกออนไลน์โดนปั่นจนหัวหมุนไปหมด เมื่อช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ของดาราสาวผู้ล่วงลับ แตงโมนิดา มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดี ซึ่งมีทั้งภาพ คลิป คลิปเสียงต่างๆ สารพัด โดยล่าสุดวันนี้ 25 พฤษภาคม 65 ทนายเดชาได้แถลงกับสื่อมวลชน กรณีปมมือถือแตงโมว่าแม่แตงโมยอมรับ เป็นคนส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ๊คที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากที่แม่ได้มือถือมาจากตำรวจ แม่ก็ได้มีโอกาสคุยกับบังแจ๊คบ่อยครั้ง วันละหลายชั่วโมง นานเป็นเดือนจนสนิท ส่วนสาเหตุที่แม่ส่งมือถือแตงโมไปให้ เพราะบังแจ๊คอ้างว่าจะไปกู้หาหลักฐานว่าแตงโมถูกฆาตกรรม เกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามข่าวนี้มาตลอด ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นสั้นๆว่าตำนานแจ็คกับโรสกลับมาแล้วสินะท่ามกลางแฟนๆลูกเพจต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์แชร์โพสต์ดังกล่าวกันสนั่นโซเชียล ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ